เอาล่ะนะคะเอาที่สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คือว่ามันอยู่ดีมันก็ได้กันเนาะเราก็เลยกะว่าจะจ่ายอะนะ ก็ อือฮึ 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 ซื้อดีไหมนะไม่รู้เลย ซื้อแม่ง นั่นไงดูว่าแล้ว น่ะองุ่นไม่ได้สมัคร TrueMoney TrueWallet คือยังยืนยันตัวตนไม่ได้ไงยังยืนยันตัวตนไม่เป็นไง ก็เลยไม่สามารถซื้อได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้องุ่นสมัครสมาชิกคือ20 บาทเองอ่ะช่วงนี้ดีจัด
คะถ้าเพื่อนๆ
สมัครหน่อยอะอะไรก็ไม่รู้ รายการขององุ่นนะคะนี่นะคะ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีนะคะเดี๋ยวหนูจะแบบ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มิวนิฟนะคะคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกมเซเปโตนั่นเองเนาะก็
วันนี้มารีวิวเสื้อสูทนะคะ งานเป็ด
จะมาสอนวิธีการหาเพชรในเซเปโตกันนะคะขั้นแรกให้เรากดไปที่ quest เนาะทุกคนแล้วก็กดไปที่
สิ่งไม่ครบนะ คะเดี๋ยวองุ่นจะไปกดจอกิ่ง ถ้าเกิดคลิป ช่องของช่องถ้าเกิดช่องใคร
Lucky นะคะมันก็จะมีเป็น
ที่ยังไม่ได้กดใจกิ่งให้องุ่น
When Cherry Blossom Bloom นะคะ
ขอโทษนะ
ก็
นี่ค่ะแบบนี้เลย
อันนี้คือถ้าเราเปิดได้เป็น
ไม่ต้องไปพิมพ์นะคะว่าติดตามมาติดตามกลับนะมันผิดกฎ YouTube นะ ก็เลยองุ่นก็เลยทำวิธีนี้แทนจะได้ยอดวิวไหมองุ่นก็แค่ คิดเอา